ใต้ผืนน้ำแข็งหนากว่า 30 เซนติเมตรคือผืนน้ำที่สามารถดึงเราให้จมดิ่งลงก้นบึ้งในเวลาเพียงไม่นาน เบื้องหน้าของเราก็คือท้องทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ในฤดูหนาวเหน็บ บรรยากาศเช่นนี้ทำให้มิสเตอร์ลีเพื่อนร่วมทางชาวเกาหลีหวนคิดถึงลานสเก็ตธรรมชาติในสมัยยังเป็นเด็ก ความหนาวเย็นดูเหมือนจะละลายลงทันทีด้วยความสนุกที่คิดถึง เมื่อเจ้าบ้านพาเราก้าวลงไปในผืนน้ำแข็งที่กว้างใหญ่นี้ ใกล้ๆกันนั้นเองเราพบกับหนุ่มสาวชาวเกาหลีที่ชักชวนกันมาตกปลาน้ำแข็งในยามว่าง หนุ่มเกาหลีเหล่านี้หาความสนุกด้วยการเจาะน้ำแข็งกลางทะเลสาบเป็นวง ก่อนโปรยเหยื่อและตกเบ็ดลงในน้ำเย็นเจี๊ยบจนสงสัยว่าจะมีปลาที่ไหนสามารถอยู่ได้จริงหรือ การรอคอยคงไม่สนุกเท่าได้ทดลองด้วยตัวเอง มิสเตอร์ลีของพวกเราจึงไม่รอช้าที่จะขอแสดงฝีมือการตกปลาน้ำแข็งกันบ้างครับณเวลานี้จินตนาการที่ว่าเรากำลังยืนอยู่บนผืนน้ำแข็งกลับสร้างสีสันและความสนุกสนานให้แก่บทหนึ่งของการเดินทางเยือนดินแดนเกาหลีใต้ บนความหนาวเหน็บเคลือบน้ำแข็งที่จะพบว่าด้านล่างคือความสดชื่นคือชีวิตและสีสันที่เชื้อเชิญให้เราได้สลัดพันธนาการใดๆออกจากจิตใจสักช่วงเวลาหนึ่ง ในช่วงสุดสัปดาห์รถหลายคันจากกรุงโซลบ่ายหน้าไปยังภาคตะวันออกของประเทศสู่เขตจังหวัดคังวอน ถนนเส้นสบายลากผ่านอุโมงค์ใต้หุบเขา แม้จะเป็นระยะทางกว่า 285 กิโลเมตรจากกรุงโซล อุโมงค์เหล่านี้กลับทำให้เราสามารถเดินทางได้ถึงจุดหมายภายในระยะเวลาเพียง 3 ชั่วโมง ชาวเกาหลีบอกกับเราว่า นอกจากประหยัดเวลาการเดินทางแล้ว ยังเป็นการตัดหนทางสำหรับชาวบ้านที่ต้องการเข้าไปตั้งรกรากเมื่อถนนเข้าถึง และจะนำมาซึ่งการทำลายธรรมชาติในระยะยาว ก่อนจะถึงเมืองซอกโช เมืองท่าติดทะเลที่รอเราอยู่ณปลายทาง ราวแขวนปลาละลานตาสองข้างทาง บอกชัดว่าใกล้จะถึงจุดหมาย เราแวะทักทายคุณป้าในร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตท้องถิ่นในแถบนั้น เธอทักทายคนต่างถิ่นและบอกกับเราอย่างอารมณ์ดีว่า สินค้าที่ขายดีที่นี่ก็คือปลาตากแห้ง สินค้าท้องถิ่นขึ้นชื่อที่สามารถส่งไปขายให้แก่ชาวเกาหลีในอเมริกา ขยายสาขาไปได้ในหลายแห่ง รวมถึงกรุงโซลด้วยครับ ปลาตากแห้งบรรจุหีบห่อสวยงาม ชวนให้เราอยากดูให้เห็นเนื้อปลากับตา ล้อหมุนไปอย่างช้าๆ และหยุดที่จุดหมายไม่ไกลจากมินิมาร์ทก็เป็นที่อยู่ของคนหาปลา หมู่บ้านฮวางแท เราเห็นปลานับล้านผึ่งตัวตากลมหนาว ภายใต้อุณหภูมิติดลบ ทิศทางของลมหนาวพัดเอื่อยๆมาจากช่องเขา ปรับจินตนาการอีกสักหน่อย หมู่บ้านฮวางแทก็สามารถแปรสภาพเป็นทะเลหิมะที่มีปลานับล้านแหวกว่ายอยู่ได้ทีเดียวครับ กลิ่นปลาที่โชยเตะจมูกของเรานี้ แท้จริงส่วนใหญ่เดินทางข้ามทะเลมาไกลจากประเทศรัสเซีย มีเป็นส่วนน้อยที่นำมาจากท่าเรือปูซาน หรือแม้แต่ท่าเรือซอกโชใกล้ๆ ก็ไม่ค่อยจะมีปลาให้ได้นำมาตากแห้งเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชาวเกาหลีนิยมรับประทานปลากันมาก จนทรัพยากรที่มีนั้นไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ
แล้วทำไมถึงไม่ตากแบบ ตากอะแบบทำไมต้องแขวนอะ
왜 걸렸어요? 왜 안 놓았어요? 왜 걸렸어요?
이거 왜 거느냐고.
왜 걸렸냐고.
또
ก็เดี๋ยวมันจะมีไอ้ตัวแรคคูนตัวอะไรพวกเนี้ยมากินมดอะไรต่างๆมาอะไรเงี้ยแขวนไว้เงี้ยมันโอเคกว่า
마르지 않고. 그리고 이렇게 걸어놓지 않으면
ก็แขวนไว้ให้มันโดนอากาศอย่างแห้งๆถ้าเกิดสมมุติว่าเราวางกับพื้นใช่ไหมแล้วก็หิมะมันตกใช่ป่ะพอหิมะมันละลายเงี้ยมันน้ำมันก็ละลายด้วยมันก็เข้าไปก็ปนกับเนื้อปลาไงมันก็ไม่แห้งไง
그리고 이제 이게 왜서 여기서 1m까지가
ตั้งสกเก
예, 땅에서부터 이 바닥서부터 1m까지가 따뜻한 날도 저기압.
เพราะว่าข้างใต้พื้นลงไปมันก็มีพวกไอ้พวกน้ำพวกอะไรพวกเนี้ยความชื้นมันก็มีตลอดใช่ไหมมันก็ไม่แห้ง
그 다음에 이제
นั่นแขวนไว้โอเคกว่า
1m 이상 올라오면은
ก็คือขึ้นจากพื้นเนี่ยประมาณเนี้ยแบบว่า1
예,
미터ประมาณ1 เมตรต้องสูดเขาด้วยนะต้องแขวนขึ้นจากพื้น1 เมตร
อืม
이런 색깔이 나오면서 이제 오래되면
เนี่ย
이걸 가지고 황태라고 그러고,
อ่า
명태가 코 다리.
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเสร็จแห้งไป
예, 이렇게 배 벌려서
แห้งแห้งไประดับหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าต้องให้ข้างในมันแห้งด้วยนะถ่างออกแล้วก็เอาไม้เสียบเอาไว้แต่ตอนแรกอ่ะปลาแต่เนี้ยตอนแรกเมียงแทมอนจอ
예, 예. 명태는 원 이름.
มอนวันนี้ดื่ม
이건
ชื่อจริงคือมันปลาเมียงแท
이제 가공한 거 가 황태,
เออ เออ
이런 색깔 나는 게 황 태.
อ๋อ พอเสร็จไปเรียบร้อยผ่านไปนานๆเข้ามันแห้งได้ระดับหนึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นฮวางแท
예. 그 다음 이 제 바닷가 에서 말려.
พี่น้องโสมขาวชื่นชอบการกินปลาตากแห้งเป็นอย่างมากครับ เชื่อว่าปลาวังแทช่วยให้ร่างกายและสมองกระปรี้กระเปร่า ชาวเกาหลีใต้บางคนจึงชอบกินซุปปลาวังแทหลังจากการดื่มหนัก คุณป้าซึ่งเป็นคนงานที่หมู่บ้านแห่งนี้บอกกับเราว่า หมู่บ้านวังแทแม้จะไม่มีแสงแดดจัดจ้าน แต่กลับมีสภาพอากาศและความชื้นต่ำพอเหมาะกับการทำปลาตากแห้ง แต่เดิมปลาเหล่านี้เรียกว่าปลาเมียงแทครับ เมื่อนำมาทำความสะอาดแล้วจะถูกนำมาตากไว้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายน และเก็บไว้ในโกดังเพื่อที่จะส่งขาย หลังจากนั้นคนงานก็จะต้องเตรียมไม้ไผ่รวมถึงการจัดซื้อปลาสดเพื่อเริ่มวงจรการตากปลาอีกในปีถัดไป ปลาที่เราเห็นนับล้านนี้ขายส่งกันตามขนาดครับ ตัวเล็กสุดราคา 1,300 วอน หรือประมาณ 37 บาทครับ แต่ถ้าหากเป็นขนาดใหญ่พร้อมบรรจุหีบห่อสวยงามแล้ว ราคาก็จะสูงถึง 10,000 วอน หรือ 300 บาทเลยทีเดียวเราโบกมือลาหมู่บ้านวังแทไปตามถนนที่ขนานไปกับแม่น้ำโซยัง อันทอดกายกั้นระหว่างเมืองอินเจและยางกู หากเป็นช่วงฤดูอื่น เวิ้งน้ำแห่งนี้ถูกประกาศความอันตราย ห้ามลงไปว่ายน้ำหรือทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นครับ แต่ในเวลาพิเศษเช่นนี้ เรากลับได้ลงไปยืนกลางแม่น้ำลึกกว่า 7 เมตร ที่ดูเหมือนว่าเวลานี้ได้เปลี่ยนโฉมเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมยามว่างที่พวกเขาต่างชื่นชอบ และมีโอกาสเพียงปีละครั้ง นั่นก็คือการตกปลาน้ำแข็งครับ เสียงแสดงความดีใจดังขึ้นเมื่อปลาบิงอกินเบ็ด และดูเหมือนว่ามิสเตอร์คิมคนนี้จะมีโชคและได้ยินเสียงเฮดังถี่กว่าใคร
뭐야?
เพื่อนซี้สองคนจากกรุงโซลเดินทางมาตกปลาที่นี่เป็นงานอดิเรกทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ภรรยาที่มาด้วยก็ขอแยกไปสังสรรค์ตามประสาของตน เคล็ดลับในการจับปลาบิงอของมิสเตอร์คิมก็คือการขยับเบ็ดเป็นจังหวะขึ้นลงแบบนี้ครับ และก็อย่าลืมนำเคยตัวเล็กๆติดมาเป็นเหยื่อเสมอ เพราะปลาบิงอชอบเคยมากที่สุด ปลาบิงอเป็นปลาที่ชอบอาศัยอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นจัดในช่วง 10-15 องศาเซลเซียสแผ่นน้ำเคลือบน้ำแข็งหนาตลอดช่วงจึงเป็นสถานที่เหมาะสมสำหรับภูตน้อยประจำทะเลสาบ ชื่อเล่นที่ชาวเกาหลีตั้งให้เจ้าปลาบิงอได้อย่างเหมาะเจาะ ดูเหมือนว่าผู้ลี้ภัยในยามว่างทั้งสองถูกแช่แข็งอยู่ในความสนุกสนาน พวกเขาปล่อยให้เวลาภายในตัวเอื่อยช้า โดยไม่คิดว่าเป็นการเสียเวลา จนผู้เยี่ยมเยียนอย่างเราแทบไม่อยากลากลับและขอร่วมสนุกด้วยอีกคน
ตัดลงไปด้วยนะ
ธรรมชาติอันสวยงามต้อนรับผู้มาเยือน จุดหมายอีกแห่งของเราก็คือซอกโชคือเมืองท่าตากอากาศที่ทอดกายอยู่ระหว่างเทือกเขาซอรักและทะเลใสสีน้ำเงิน ทะเลตะวันออกคือชื่อที่ชาวเกาหลีใต้ใช้เรียกพื้นที่ทำกินแห่งนี้อันมีน่านน้ำร่วมกันกับอีก3ประเทศได้แก่เกาหลีเหนือญี่ปุ่นและรัสเซีย ชื่อเรียกทะเลแห่งนี้จึงแตกต่างกันตามแต่ว่าจะมองจากมุมไหนอย่างเช่นหากเป็นประเทศญี่ปุ่นก็จะเรียกทะเลแห่งนี้ว่าทะเลญี่ปุ่นนั่นเองครับ ความนิยมต่อเมืองซอกโชเหตุผลหนึ่งนั้นเป็นเพราะซอกโชคือประตูสู่เทือกเขาซอรัก ความสูงตระหง่านที่ท้าทายชาวเกาหลีใต้นับหมื่นนับพันคนให้เดินทางมาพิชิต
ช่วงนี้เป็นอาสาสมัครอะค่ะ
แล้วก็เป็นคนเดินเขาไม่ถึงขนาดนั้นอาสาสมัครบางทีก็มาอยู่เลยก็มีมาทั้งวันอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ประมาณอ๋อไหนๆก็เดินเขาแล้วก็ทำอะไรไปด้วยทำแบบให้มันเกิดประโยชน์ไปด้วยอ่ะเดินเขาไปด้วยแล้วก็ดูนู่นดูนี่เก็บขยะทิ้งอะไรไปด้วยก็จะมีคนพวกนี้เยอะ
อืม อืม
ที่มาโอ้โหเป็นเยอะครับเพราะว่า ถ้ามาเดินเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ มีผลอะไรอ่ะอันนี้คือยังโอเคได้บุญได้อะไรมั่งแล้วก็ดูแลของ
อืม
ตัวเองอ่ะอุทยานพวกนี้เขาคนเกาหลีถือว่าเป็นของส่วนตัวนะหมายถึงของตัวเองอ่ะของชาติตัวเองต้องช่วยกันดูแล
อืม
ภายในอุทยานแห่งชาติโซรักซานก่อนหน้าที่หนทางจะลาดชันสู่ขุนเขา เราจะพบกับอาคารเก่าแก่ ที่นี่คือวัดชินฮันซา ความร่มรื่นและเงียบสงบแห่งนี้ครั้งหนึ่งได้เชิญให้พระสงฆ์นิกายเซนชื่อว่าชาจัง บุคคลสำคัญผู้ริเริ่มวางรากฐานพระพุทธศาสนานิกายเซนในสมัยราชวงศ์ชิลลาของเกาหลีมาปฏิบัติธรรมและเจอวัดแห่งนี้โดยบังเอิญ กว่า 4,000 ปีที่ผ่านมาวัดชินฮันซาแห่งนี้ถูกพระเพลิงเผาวอดไป3ครั้ง และได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ตามตำนานเล่าว่าในปีค.ศ. 1645 วัดแห่งนี้ถูกเพลิงเผาวอดจากการรุกรานของประเทศญี่ปุ่น ท้ายสุดก็ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่จากพระสงฆ์ที่ฝันเห็นการดลใจจากพระเจ้า จึงเป็นที่มาของชื่อวัดชินฮันซาแปลว่าแรงบันดาลใจจากพระเจ้านั่นเองครับ บริเวณวัดทางด้านหน้าก็คือหอเก็บพระไตรปิฎกโบราณของเกาหลี มีจำนวนทั้งหมด 280 แผ่นบรรจุพระไตรปิฎกภาษาจีนดั้งเดิมพร้อมทั้งบทแปลเป็นภาษาเกาหลี ตัวอาคารขนานกับตัววัดที่มีบันไดมังกรทอดยาวขึ้นไปเป็นธรรมเนียมของวัฒนธรรมเกาหลี ลวดลายมังกรที่ติดอยู่กับยอดหลังคาและราวบันไดเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นของกษัตริย์ และเมื่อไหร่ที่กษัตริย์เดินทางมาถึงจะทรงใช้บันไดหัวมังกรนี้เท่านั้นในการเสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในตัวอาคาร จุดที่ได้รับการสนใจมากที่สุดก็คือพระพุทธรูปปรางสมาธิองค์ใหญ่สูงกว่า 18.9 เมตร ด้านหน้าอันถูกขนานนามว่า ธงอิลแดบุญหรือพระพุทธรูปแห่งการรวมชาติซึ่งใช้เวลาสร้างกว่า 10 ปี ด้วยเงินบริจาคของผู้มีประสงค์ออกนามกว่า 300,000 รายในเกาหลีใต้
왜? 아유 예뻐요. 여기 계속 계속 왔잖아. <laughs> หนึ่งก็คือว่า ให้ส่งบารมีแผ่ไปทางด้านเกาหลีเหนือนะให้สักวันหนึ่งจะรวมชาติกันนะ
อืม
นะเขาเรียกแปลภาษาไทยเขาเรียกพระพุทธรูปรวมชาติ 10년 만들었는데 10년 동안 만들었어요? 10년 동안 สร้าง10ปี
อืม
1987 เสร็จ 1997
แล้วถ้าอย่างนี้คนเกาหลีมาขอแบบเรื่องเกี่ยวกับเกาหลีใต้เกาหลีเหนืออย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ก็จะมีคนที่มาขอไอ้ที่จะให้รวมชาติจริงๆอ่ะก็จะมี มาเหมือนกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดในจำนวนนั้นก็จะเป็นคนแก่ๆหน่อยอ่ะที่แบบว่ามีประสบการณ์เนี่ย
อืม
แต่คนเด็กๆก็อาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยอายุหนุ่มๆสาวๆก็อาจจะไม่ประสบการณ์มันยังไม่ได้รับรู้ตรงมากเหมือนกับคนที่อายุสูงๆอะนะ
อืม อืม
สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือขุมทรัพย์แห่งท้องทะเลตลาดปลาแดโป ตลาดปลาที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในเขตซอกโช วันนี้คลาคล่ำไปด้วยนักกินและนักช็อปจากทั่วทุกสารทิศ ปลาสดๆจากเรือประมงที่เทียบท่าด้านข้างถูกนำมาเสิร์ฟภายในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ ท่าเทียบเรือในเมืองซอกโชส่วนมากแล้วมีไว้สำหรับเรือประมง กำแพงสูงถูกสร้างไว้กั้นคลื่นและลมเหมาะสมสำหรับการเทียบเรือแวะพัก หลังจากชาวประมงออกไปหาปลาในช่วงเช้า ในขณะเดียวกันก็เป็นสวนสนุกขนาดใหญ่ของชมรมนักตกปลาจากกรุงโซลกลุ่มนี้ครับ ถึงแม้จะอายุต่างกันแต่เพราะความชื่นชอบที่เหมือนกันจึงตัดสินใจรวมตัวกันไว้ในทุกวันหยุด อ่าวแห่งนี้มีปลาหลายชนิด ส่วนมากแล้วก็คือปลาอูล็อกและปลาซงโง ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก แต่ถ้าหากวันไหนโชคดี พวกเขาก็หวังว่าจะได้ปลาตัวใหญ่ ซึ่งนั่นก็คือความท้าทายสำหรับนักตกปลาเลยทีเดียวครับ เวลาบ่ายคล้อยเป็นเวลาสำหรับนักท่องเที่ยว แต่สำหรับชาวประมงที่ออกไปหาปลาในช่วงเช้า นั่นคือเวลาพักผ่อน ความสนุกสนานเริ่มขึ้นเมื่องานเสร็จลุล่วง คุณลุงชาวประมงใจดีเชื้อเชิญให้คนต่างถิ่นเช่นพวกเราเข้าไปลองชิมอาหารรสเด็ดฝีมือศรีภรรยาของเขา ซุปปลาสีสันจัดจ้านชามนี้ รสชาติดี คล้ายแกงส้มบ้านเราจริงๆครับ เข้ากันดีกับโซจูรสหวาน ที่บ่งบอกว่าถึงเวลาพักผ่อนเสียที พื้นที่แถบชายฝั่งตะวันออกของเกาหลีใต้ มีถนนเลียบทะเลตลอดชายฝั่งขึ้นไปที่เมืองฮวานจินโป เมืองที่มีทัศนียภาพสวยงามจนกลายเป็นบ้านพักตากอากาศของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เกาหลีสองท่าน ที่หากทราบชื่อแล้วคงบอกได้คำเดียวว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อครับ มองจากที่สูงชายหาดฮวานจินโป ถูกขนาบข้างหนึ่งด้วยทะเล และอีกด้านก็คือทะเลสาบที่บัดนี้เย็นตัวจนกลายเป็นน้ำแข็ง ทัศนียภาพสุดวิเศษนี้ จึงทำให้อีซึงมันประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยเลือกที่นี่เป็นบ้านพักตากอากาศ อีซึงมัน ไม่ได้รับความนิยมจากชาวเกาหลีใต้มากนัก แม้ก่อนหน้านี้เขาจะมีบทบาทเป็นอย่างมากในการต่อสู้เพื่อเอกราชของเกาหลีจากจักรวรรดิญี่ปุ่น แต่หลังจากได้รับตำแหน่งอีซึงมัน กลับแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตนเอง อีกทั้งยังใช้อำนาจโดยมิชอบในการเลือกตั้งครั้งต่อๆมา จนทำให้เกิดกระแสไม่เห็นด้วยจากประชาชน และเป็นที่มาของการปฏิเสธคำสั่งสลายการชุมนุมจากกองทัพ ส่งผลให้อีซึงมันต้องยอมประกาศลาออกจากตำแหน่งในปีค.ศ. 1960
ตัวของเจสสิก้าเนี่ยนะครับคือเขาเจอกันเนี่ยเขาเจอกันก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีภรรยาเขาเนี่ยนี่เขาไปในตัวนามตัวแทนประเทศเกาหลีนะตอนนั้นคือยังเป็นเหมือนกับทำงานทางด้านตัวแทนประเทศไปเหมือนในเชิงของทูตอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในทีมทูตส่วนเฟสก้าเขาก็มาทำหน้าที่ของเขาเหมือนกันนะครับจากออสเตรียนะครับเขามาเจอกันเขามาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับของสำนักงานทูตเหมือนกันทางนู้นนะครับไปเจอกันที่ฮาวาย
อืม อืม
นี่ฮาวายเนี่ยคือ ปกติมันแยกกันอยู่แล้วโรงแรมห้องพักอะไรเงี้ยมันก็แยกกันแถวๆนั้นตรงบริเวณฮาวายที่เขาเจอเนี่ยมันจะมีส่วนของที่เป็นที่พักของพวกนี้แหละครับของนักการทูตอะไรต่างๆเนี่ยเขาไปไปมาๆนะครับก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือว่าไปทานอาหาร แล้วโต๊ะไม่มีโต๊ะ
อืม
มีแค่คนเดียวแค่คนเดียวใช่ไหมครับก็แบ่งโต๊ะกันนะครับก็เจอเจสสิก้าแบ่งกันให้มาแชร์โต๊ะนั่งกันนะครับก็เลยเจอกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับพอตอนหลังมาก็คบกันมาเรื่อยๆ15
อืม
ปีให้หลังได้เป็นประธานาธิบดีนะก็คือเขาก็เริ่มรักกันแล้วนะครับก็แต่งงานกันออกหน้าออกตาซึ่งก็เป็นผู้หญิงคนแรกนะที่เป็นต่างชาติที่เป็นระดับสูงนะครับภรรยาประธานาธิบดีคนเดียวนะครับที่เป็นคนยุโรปออสเตรียชื่อเต็มชื่อฟรานเชสกาเป็นคนออสเตรีย
อืม
ไม่ว่าใครก็คงจะมีท่าเทียบเรือของตนเอง แม้จะถูกขนานนามว่าอำนาจนิยมแต่อีซึงมันก็มีความรักต่อภรรยาและมีบ้านพักตากอากาศหลังนี้ในยามเหนื่อยล้า เช่นบ้านหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกันข้าม ท่ามกลางป่าสนที่นำมาจากดินแดนโสมแดงคือบ้านพักตากอากาศของคิมอิลซุง ผู้นำคนแรกและประธานาธิบดีตลอดกาลของเกาหลีเหนือ ภายในบ้านพักที่ได้เก็บสะสมเรื่องราวประวัติศาสตร์รวมถึงภาพสมัยเด็กของคิมจองอิลผู้เป็นลูกที่ถูกนำมาจัดแสดงไว้ครับ
1893ก่อนหน้าสงครามจะเกิดเนี่ยคนนี้เข้ามาเป็นลักษณะเหมือนถ่ายทอดความรู้หมอมาเป็นแบบ มาเหมือนคริสตจักรอะ มากับผู้ฝ่ายทอดศาสนาคุณพ่อคุณแม่ก็มาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยแล้วก็มาอยู่ที่นี่ไปไปมาแล้วก็พอได้ สักโตขึ้นใช่ไหมพอเริ่มเป็นหมอไปอะไรก็กลับมาอีกทีหนึ่งนะก็เลือกที่เนี่ยเป็นที่พักที่แรก ที่เนี่ยเป็นที่พักของเขาคนแรกที่เชอร์วูดไม่ใช่คิมอินซองแล้วพอหลังจากสงครามพวกเขาก็กลับประเทศไปใช่ไหมมันก็ถูกปล่อยทิ้งคิมอินซองมาเห็นแล้ว
อืม
location ดีก็เลยเลือกเอาที่นี่เป็นที่ปักหลัก
สาเหตุที่บ้านพักตากอากาศสองหลังนี้อยู่ในบริเวณเดียวกันนั่นก็เป็นเพราะการแบ่งเขตดินแดนระหว่างพี่น้องสมสมัยก่อนนั้นยังไม่แน่นอน ดินแดนฮาวานจินโปจึงเคยอยู่ภายใต้ความดูแลของเกาหลีเหนือจนกระทั่งปัจจุบันที่มีการประกาศเส้น MDL หรือเส้นแบ่งเขตทางทหารขึ้นชัดเจน พื้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นของเกาหลีใต้ในที่สุด ภูเขาอันเป็นที่ตั้งของบ้านพักตากอากาศคิมอิลซุงนี้ก็เป็นภูเขาเดียวกับที่ทอดไปในเขตเกาหลีเหนือ ผู้ดูแลบอกกับเราว่าสามารถเดินเข้าไปตามแนวเขตภูเขาโดยใช้เวลา1วันก็สามารถเข้าไปในเขตเกาหลีเหนือได้แล้วครับ ตลอดการเดินทางในวันนี้เราเห็นความปรารถนาของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศในเกาหลีที่เดินทางแวะพัก และทอดกายบนชายหาดและชายฝั่งแห่งนี้ บางทีชีวิตคนเราก็เหน็บหนาวกับการบากบั่นทำงานเคร่งต่อระเบียบวินัยและสิ่งที่เราต้องยึดถือ แต่ตราบใดที่หัวใจและร่างกายยังคงอยู่ ความสวยงามและความสงบเงียบของธรรมชาติเหล่านี้คือท่าเทียบชีวิตชั้นดีให้เราได้หยุดพักหายใจและเติมเชื้อไฟ ก่อนที่จะออกไปสู้กับคลื่นลมแรงอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับ